Part ที่2 part ที่2มาหลังจากที่ part แรกที่ตึงกันอย่างเสียวไส้ใน part นี้เราคือเราจะเล่นไม่นานมากนะเพราะว่าหลังๆมันเริ่มจะตึงแล้วเว้ยเพราะเราเล่นแบบ25วัน25วันว่ากูตายแน่ๆเลยวะไอ้หมายวันที่26ต่อจาก EP ที่แล้ว เอาล่ะโอ้โหว่าเราต้องตึงเครียดอีกแน่ๆเลยวะ กูเตรียมอันนี้ไว้เลยแล้วกันโอ้ยอ๋อนี่ต้องซ่อมนี้ซ่อมนี้ก่อน โอเคโอเคอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมา ใส่ซ่อม เรียบร้อยมาเลย บ้านพักเด็กกำพร้ากูจะต้องปลอดภัยนะไอ้พวกเวร มาเลยมาเลยจอห์นแมงโก้ไม่เคยกลัวใคร สวัสดีครับสวัสดีครับ ซีรีส์ ปิดตำนานของปีนี้พวกมึงจะมาขัดกูไม่ได้นะจ๊ะ คือกูต้องหาปืนให้ตัวเองอีกสักกระบอกด้วยเพราะว่าไหนไหม ป้อมปืนมันเอาไปใช้แล้วอ่ะต่อไปกูต้องหาให้ตัวเองบ้าง เฮ้ยกูรู้สึกว่ามันจะ soft ลงมาปะ EP แรกเราเล่นยังโหดเลยนะเว้ยมันโหดเกินไป EP แรกไม่ใช่เราเล่นยังโหดไปหมายถึงซอมบี้มันโหดเกินไปเฮียเพราะ เจือนไปก่อน เนี่ยเวลากูใช้ระยะประชิดกูกลัวไอ้พวกนี้ไอ้พวกระยะไกลอ่ะ ไอ้พวกอ้วกสุนัขอ่ะอย่างแรกคือเราต้องหาปืนให้ตัวเองก่อนเว้ยแล้วไม่มีปืนใช้เลยเว้ย เฮ้ยอันนี้มีโดน22,000ก็น่าสนใจอยู่แต่กูหาปืนให้ตัวเองใช้ก่อน กูอยากได้ปืนรัวแน่ๆกูต้องเอาปืนรัวแน่ๆอันนี้อะไร Barrett น่าจะเป็นปืนไม่รัวหรอก 6,800ไอ้นี่ไหมเนี่ย full auto นี่แหละอีกสักวันแล้วก็น่าจะไหวอยู่เลยนะในการเก็บตังค์นะ มึงลองคิดดูถ้าเราหาปืนให้ตัวเองใช้แล้วเราก็ใช้กับไอ้นี่ดิ เป็นไงแม่งโคตรแข็งแกร่งเลยนะเว้ย โอเคที่เหลือก็เก็บไว้ซ่อมเนาะนี่แหละดีมากเนรอนจัดการ แล้วเราพอเราเตาเหลือเราจะซื้อไอ้นี่มาเพิ่มเว้ย ไอ้เลื่อยเนี่ยเห็นไหมได้รอ โอเคแต่ป้อมปืนไหวอยู่ถีบ เจียนรอ เจียน เจียนเจียนไม่ไหวก็ต้องใช้ระเบิด เฮ้ยหน้าจอแดง แสดงว่ากูจะตาย กูเชี่ยเลยเฮ้ยไม่เอานะ เย่แล้วหน้าจอแดงทุกคน เชี่ยแล้ว ชิบหายแน่ๆ อ๋อไอ้อ้วกไอ้อ้วกมันพ่นใส่กู หลักๆเลยอ่ะไอ้อ้วกเว้ยดูดิ หลบก่อน เลือดเหลือ50โอเคโอ้ยที่นี่แน่กูได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้ว กูได้ปืนแล้วก็คือเหมือนเดิมเว้ย สามทุ่มครึ่ง มันก็ดึกไหมมันก็ดึกนะแต่กูก็ยังพอแหกปากได้นิดหน่อยเว้ย ไม่มากไม่มากแต่ก็พอแหกปากได้อยู่ หาของดีให้ตัวเองใช้เป็นลาภอันประเสริฐยิ่งนักวันที่28เราจะต้องรอดจากที่นี่ให้ได้เนรอนเคบี้ โอ้โห เฮ้ย ขนาดนี้ก็ไม่มีใครสู้กูได้แล้วเนี่ย เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว reload reload อย่างนี้ก็ต้องเจือนไปก่อน ไม่งั้นมันจะเจาะกำแพงกูมาแบบนิ่มๆ โอเค reload นี้เราต้องเจือนไว้ก่อน พร้อม reload พร้อม ปืนพร้อมอาวุธพร้อมเราทำได้ โล่โล่เลยไม่สนแล้วเจาะเจาะ ตัวใหญ่ก็ไม่กลัวค่ะอุ้ยทีไปก่อน อุ้ย reload อะ reload ป่ะ เอาไอ้นี่ทะลึ่งกูทะลึ่งแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยเรากูดันให้เหรอวะอะทำไมมันสไลด์ไปอย่างนั้นเลยวะ เจือนเจือนไอ้ที่แม่งก็สู้เลยกูไม่ได้จริงๆว่ะ เจือน เฮ้ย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 กูเจือนอย่าเข้ามาฝรั่งยูโน่อย่าเข้ามา เชี่ยกูอยากเล่นตอนกลางวันเพราะกูจะได้แหกปากได้แบบเต็มที่แต่ตอนกลางวันมันเสียงดังไงเข้าใจไหม เออกูเริ่มมาถ่ายตอนกลางคืนเพราะมันเงียบดี ถ้ากูต้องเงียบตาม เอาถ้วยแมวไหมเออมันเราจะได้หายสงสัยว่ามันคืออะไร ถ้วยแมวเนาะเออเนี่ยจะได้หายสงสัยว่ามันคืออะไรเนี่ย แล้วเรามาดูกันว่าถ้วยนมคืออะไร ปึ๊บ พี่อะไรเนี่ย อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะวันนี้กูซื้อมาเสียของแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ได้อะ มันคืออะไรวะ นมห่าอะไรวะเนี่ยโอ้3,000กูไปแล้ว ให้ตายเถอะ เสียตังค์โดยไม่ใช่เหตุเสียค่าโง่ <laughs> มาอะไรพวกเหี้ย มา กูบอกเลยว่าตานี้กูไม่ได้ปานีอย่างแน่นอนอะอยู่ไหนวะ มาเลยไอ้พวกเหี้ย ตานี้กูเอาจริง มาเลยมาเลย ต่อไปนี้กูไม่ต้องซื้อแล้วระบงระเบิด กูจัดมาเต็ม <laughs> เฮ้ยจะวิ่งไหวด้วยนะ เฮ้ยจะวิ่งไหวด้วยนะ สวัสดีสุภาพสตรีผู้ป่วยยุยโอ้โห อีกสักเม็ดสิอีกสักเม็ดสิ เอ้าเอาชิบหายแล้ว reload ลืม อีกสักเม็ดสิ โอ้โห สะใจเหลือเกิน ยังไงล่ะมึงอะ โล่เหรือมึงกันระเบิดได้ไหมล่ะโล่มึงอะฮะ แล้วชุดเกราะมึงกันระเบิดได้ไหม <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโกง โคตรโกง <laughs> แล้วยิงไม่จำกัดด้วย คุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ98 บาทแล้วโอเค มาซื้อเลื่อยเพิ่ม เรื่อยเรื่อยเรื่อย chainsaw อยู่นี่ แล้วเหลืออีก 2,000 2,000 ก็ซื้ออะไรไม่ได้แล้ว แต่เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อโดรนเว้ยแล้วก็โดรนไอ้ปืนเนี้ยไอ้ปืนเนี้ยน่าสนใจมากนี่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  โคตรน่าสนใจ M2 Browning เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ Smart Watch คืออะไรวะ ไหนดูซิ Smart Watch ก็จะบอกกระสุน บอกโล่บอกเลือด แค่นี้ โอ้เอาพันนึงกูคืนมาดีมาดี หรือถ้ากูเจอปืนที่สุดยอดกว่านี้จะเป็นขนาดไหน จุใจจริงๆปืนนี้ เฮ้ยพวกมึงลองไปเล่นกันดูนะเว้ยกูปืนนี่มันสะใจจริงๆนะเว้ย พวกมึงไปลองเล่นกันได้นะเว้ย ไม่ได้หลอกนะกูโม้ใช่ เริ่มแหลกแล้วว่ะเริ่มแหลกแล้วว่ะ กูว่ากูจะไม่ตายเพราะซอมบี้กูจะตายเพราะความแหลกนี่แหละ เร็ว reload เร็ว หนักแน่นหนักแน่น เฮ้ยอย่า พึ่งพังนะเว้ยอย่าเพิ่งเจาะเข้ามา ให้เวลากู reload แป๊บโคตรดี ว้า สุดยอดไปเลยว่ะสุดเวียงไปเลย ไปด้วยความเร็ว speedrun เราจะต้องเอาโดรนมาให้ได้ก่อนที่จะจบคลิปนี้ ใช่ไหมล่ะที่พวกมึงเห็นกูรีบแล้วไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเมมกูจะเต็มนะอัดคลิปแม่ง 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันจะเยอะเกินไป มันต้องอัดไปด้วยแล้วก็ตัดไปด้วยอย่างเงี้ยมันถึงจะพอใช้นะ ใครสงสารก็ donate ได้นะจ๊ะเฮ้ยล้อเล่น แค่ reload ได้ทันก็เพียงพอแล้ว น่ะมาเดินขึ้นบนหมดเลยเว้ยมึงดูดิเห็นไหมแต่ละตัว เหลี่ยมทั้งนั้น หมดหรือยังหมดหรือยังยังไม่หมด เอาละโดนกูมาแล้ว โดนมาแล้ว โอเคไปซื้อเลือดก่อนซื้อเลือดก่อน แล้วก็ลงไปเอาโดรนไป ไหนครับโดรนขอยนโฉมมึงหน่อย 22,000ไม่ใช่มาทีเดียวแล้วหายนะไอ้เหี้ยโอ้นี่ ไหนดูซิ โอ้ยิงจริงด้วย แต่ทำไม ดูไม่ค่อยมี damage เอ๊ะ โดรนหายไปไหน โอเค ยิง แบบดุเดือดมากเลยว่ะ ดูดิซอมบี้มันก็ไม่ยอมกูจริงๆนะเว้ย ยิ่งกูได้อะไรใหม่ๆมันก็ยิ่งมาเยอะๆเลยเว้ย คือมันกะจะไม่ให้กูยอมเลยว่ากูอย่างนั้นเนี่ยนะ แต่กะจะไม่ยอมกูเลยอย่างนั้นอ่ะดูดิ เฮ้ย ไอพวกเวรเนี่ยไม่ธรรมดา ยิงแบบเป็นลูกซองเหรอ เดี๋ยวไปยิงทีละนัดอะ ประเภทลูกซองสินะ วันที่40วันสุดท้ายของคลิปนี้ทุกคนมาอำลากันไปด้วยดี พร้อมทุกคนปิดฉากคลิปนี้อย่างสวยงาม7 wave และ wave ทุกๆ10 wave มันจะมีแจ็คพอตเว้ย ไม่แน่ซอมบี้ประเภทใหม่จะโผล่มาก็ได้นะ ใครจะไปรู้ใครจะไปรู้ ใช่กูว่าปืนมีประโยชน์กับเนรอนเยอะเลย ที่ จะไม่ไหวได้ยังไง กูขอหน่อยแบบตึงๆเลยไหมสุดท้ายอ่ะ จะปิดคลิปกูขอแบบตึงๆเลย สัก100 ตัวเป็นไงเฮียเยอะเกินไป หรือว่าถึงวะเฮ้ย สัก100 ตัวมาดิ หมดหรือยัง โอ้40 wave โอ้เราทำกันได้ครับทุกคน เรามาถึง40วันแล้วใน part ที่2ในวันนี้นะจ๊ะโอ้โหสุดยอด โอ้ part นี้รู้สึกว่าเราได้อะไรมาเยอะมากเลยเว้ยถึงแม้วันมันจะน้อยกว่าเว้ยเพราะวันแรกนี่25วันเลยวันที่2นี่แค่15วันนะ รู้สึกว่าได้อะไรมาเยอะมาก ที่เหลือเป้าหมายของเราก็คือซื้อเลื่อยเพิ่มนี่เลื่อยอันนี้นี่3,000นะซื้อเพิ่มเยอะๆเลย ตั้งกันให้ละนาวและนมคืออะไรกูก็ไม่รู้ใครรู้ก็เม้นไว้ด้วย ส่วนชุดเว้ยชุดกูก็กะว่าจะมาซื้อทีเดียวเป็นอาร์มาเกดดอนเลยนี่ไงเอ้ยจังกะนอตนี่หว่าจังกะนอตสูตร ราคา18,000ก็กะจะมาซื้ออันนี้นะ แล้วก็ปืนอันนี้ M2 Browning กะจะซื้อให้ป้อมปืนนะแล้วตัวกูเองก็อาจจะซื้อ ประเภทระเบิดก็ได้คือระเบิดที่สุดยอด นี่ไม่แน่อาจจะมาซื้อ M32 ก็ได้ตรงนี้ ทุกอย่างนี่ปลดล็อกหมดแล้วยกเว้นช้อนทองคำ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงเพียงเท่านี้ละกันนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ PBKS ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย